Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับผม ก็วันนี้จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระกรอบทองประซุ้มนะครับ แต่ไม่แกะลายด้านข้างนะครับ เป็นขัดมันเงานะครับ จะแกะทำซุ้ม แกะตรงหน้าสิงอย่างเดียวนอกนั้นเงารอบเลยนะครับผม ก็ที่เห็นนะฮะ ก็จะเป็นประซุ้ม แล้วก็เขี้ยวก็ปาดนะฮะที่เหลือจะเป็นจุนทรายนะฮะ แล้วก็ ข้างๆก็จะเป็นลายกระหนกนิดๆนะ ส่วนที่เหลือนี่ขัดเงานะครับ แต่เงาอย่างที่กรอบทองที่ร้านจะเป็นทอง 96.5% นะครับ ใช้สร้อยทองทำนะมันก็จะออกเหลืองๆ เวลาขัดเงาเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ใช้เครื่องปั่นเงาขัดนะครับ เพราะปกติถ้าใช้เครื่องปั่นเงาขัด ในทองนิ่มๆนะมันจะยุ่ยนะครับ เขาก็เลยใช้เครื่อง เหมือนเป็นเหล็กเนียมขูดนะครับขูดให้เงานะครับ ก็จะสังเกตเห็นเป็นรอยๆ มันจะไม่เงาแวบเหมือนงาน 18K นะครับ แต่มันก็จะเงาในแบบของมันนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนห่วงก็จะเป็น3รอนติดไข่ปลานะครับ สังเกตตรงนี้ครับ มันจะเป็นนะครับ เป็นขีดๆแต่จริงๆแล้วมองตัวองค์พระตรงของจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะ โอเค คร่าวๆก็จะประมาณนี้ โอเคจะบอกอีกอย่างนึงคือช่วงหลังนี่ ช่วงคลิป 2-3 คลิปที่ผ่านมาจะ อัดแบบ อัดกล้องแบบนี้นะครับ กล้องแบบสว่างนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าคอมเมนต์มาว่า อัดแบบมืดนะครับ มันก็จะมองตัวองค์พระไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เขาก็เลย request ให้ทำแบบนี้แทนนะฮะ แบบมีแสงเข้ามาทางสองมุมนี้ครับ จะเห็นพระกับตัวกรอบมันอาจจะตรงรายละเอียดมันจะไม่ชัดนะฮะ ก็ไปดูเอาตรงภาพนิ่งด้านก่อนคลิปนะครับ หรือจะเป็นภาพเคลื่อนไหว 360 องศาหลังคลิปก็ได้นะครับ จะเห็นรายละเอียดตรง รอบๆได้ดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็เรามาพูดถึงตัวองค์พระนะครับ องค์พระองค์นี้เป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่อแก้วนะครับ หลังแบบนะครับ หลังแบบแบบนี้ วัดเคอวันนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ มาพร้อมกล่องนะครับ ไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นพระเก่านะครับ เนี่ยครับหลวงพ่อแก้วพระปิดตาวัดเคอวันรุ่นแก้วสารพัดนึกนะครับ 2538 นะครับ มีลงรักปิดทองด้วยนะครับ กรอบนี้ก็ทำออกมาแล้วก็หนักใช้น้ำหนักประมาณใช้ทองประมาณ 6.12 กรัมนะครับ ก็กำลังดีนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ท่านใดชอบดูงานพระนะฮะกรอบพระต่างๆลายแบบต่างๆพระรุ่นต่างๆนะครับ แล้วก็งานจิวเวลรี่ต่างๆนะครับก็ฝากกดติดตามช่องของห้างทองผลเจริญ แล้วก็ ผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.